ลงไปข้างล่างกันไหมโต
กันอุดกัน
ลงไปไหม
อุด อุด
ไม่ต้องอุดแล้วแค่นี้เอง ไปล่างกัน
เอ้า
มันมีสองทางนะโต
ไม่มีสองทาง เราจะไปทางไหน
ซ้ายหรือขวาขวาร้ายซ้ายดี
ไปซ้าย
ขวาร้ายขวาร้ายฝั่งนู้นซ้ายดีมาทางนี้ มาซ้ายก็ได้
ซ้ายซ้าย ซ้ายไหน
เอาขวาร้ายซ้ายดีมาทางนี้
อู้หู
คืออะไร บอกที่ว่า กล
อุ้ยั
บบ้านเนอะโตกลับบ้านเนอะ
อุ้ยไหนอะ
แล้วเราไม่เจอบ้านโต เรามาจากทางนั้นใช่ปะ
ไหนอะ
เนี่ยตามนี่มา ตามชื่อมา
ไหนไหน
ตามชื่อมา
ไหน
เนี่ยมาทางนี้
ไหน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 
เร็ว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 
ไหนโอ้ยไหน
ขุดขึ้นมาก็ได้ เออ โอเค
เฮ้ยเอ้า
ขึ้นมาขึ้นมา เออขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเจอ creeper แล้วแบบตูมไม่ต้องไปไหนแล้วตาย
เฮ้ย creeper ใครอะ
เข้ามาดิ เร็วเร็วเร็ว
ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวไปรอข้างนอก
เอาฮึบฮึบเอาฮึบฮึบ
<laughs> เป็นไรมากเลย
อึบอึบ อึบอึบ เอาฮึบ
ถ้าอ่านไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ
อึบ อึบอึบ เอาอึบ อึบอึบ ถ้าแบบนี้ก่อน ไปเอาไว้
เข้ามา เสียงดังบอกวะ เสียงดังบอกวะ เสียงโคตรดังเลยก็นึงปรับก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะผม หรือเปล่าวะ ไปบ้านกันนะโต เริ่มมืดแล้วไงล่ะ
ไปนี่ดิ
ขึ้นไปบนน้ำขึ้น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  ขึ้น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  เออขึ้นมาขึ้นมา
ไหนอะ
คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับผมไร้สาระมากครับ
นี่กันนี่กัน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
นี่กันนี่กัน นี่กัน
อะไรแล้วขึ้นมาเลย มาทางน้ำมาโตะ เออขึ้นมาขึ้นมาเออ เอาโต้ เป็นไรอ่ะ รออยู่เนี่ย <laughs> รออยู่เนี่ยโต เอ้า อะไรของโตเนี่ย เอาไปไหนอีกอะ
มานี่กัน
เอ้ยคือมาข้างบนไปนอน ไปนอนเร็ว
ไปก่อน
นอน เร็วมา ไปนอนเนี่ยมืดมากเลยนะโต
และ
เร็วขึ้นมาทางน้ำขึ้นมาทางน้ำ เร็วรีบขึ้นมารีบขึ้นมา เออขึ้นมาแล้วไป กันไปกันเร็ว
โอ้ เราไม่ เลย มองไม่เห็นเลย
ไปนอนในบ้านก่อน
เออ ถ้าไปตัวเออ เออ เออเอ้ยเอ้ย
เปิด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 
ปึ๊บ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  เฮ้ยแกะด้วย แกะ แกะเอา
เข้าไปในบ้านก่อน
ด้วยด้วยกับด้วย
นอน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 เออ
ว้าย ว้ายโอ้ไอ้ดี ว้าย ว้าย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 บักควาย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 อย่ามากวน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 เห็นไหม เกือบไปแล้วปิดประตูละปิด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 
ไม่ต้องปิดแล้วนอนเลย
ปิดปิด ปิดปิดปิด ปิด ปิดดิ ปิด เอาปิดแล้ว ปิดดิ
มานอนเลย
ปิด
มานอนเลยเป็นอะไรไปเลย
เฮ้ย
นอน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 
นอนกัน
เออ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก็ต้องตอนจบแล้วเนาะ แบบคลิปนี้ก็ไร้สาระครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมแล้วก็
เอา ไอ้นี่มาดิ เฮ้ย ครับ
โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ